สัมผัสแรกมันก็มีความลื่นนะครับ ลื่นแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวเราลองไปกด free spool ดูนะ นี่นะครับ ความลื่นเห็นได้ชัดนะครับ คำเตือน วิดีโอนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมสำหรับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบสอง ปี และอาจมีคำที่ไม่สุภาพ พวกโลกสวยควรได้รับคำแนะนำจากพวกผู้ดีตีนแดง วิดีโอนี้สร้างเพื่อความสนุก คำพูดใดที่ไม่เหมาะสม ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ
กราบสวัสดียินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าเกมคนชอบตกปลานะครับวันนี้ก็มีเวลาหรือว่ามีโอกาสนะครับผมได้มาทำคลิปนะครับผมวันนี้ตามสัญญานะครับผม ก็ตามสัญญาจากคลิปที่แล้วที่เรารีวิวรอกตัวนี้ไปนะครับ weebass v แปด นะครับแล้วที่ผมบอกว่าผมจะมาอัพลูกปืนนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาดูขั้นตอนและวิธีการหรือเปลี่ยนลูกปืนกันนะครับผมอันนี้เป็นลูกปืนที่ผมซื้อมานะอันนี้เป็นลูกปืนกึ่งเซรามิกนะครับผมเดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันนะครับว่าความลื่นมันจะ เกินอัตราขนาดไหนโอเคไปกันเลยนะครับ
โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นรอกเดิมๆนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะให้ลอง test ความลื่นก่อนนะครับ นี่นะครับ เดิมๆก็ลื่นอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมดู นี่ weebass v แปด นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับท่านผู้ชม ก็วิธีการถอด ก็ง่ายๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะ ถอด ฝั่งซ้ายก่อนนะครับ อันนี้เป็นรอกปั่นขวานะครับ รอกหมุนทางขวานะครับผมวิธีการถอดง่ายๆก็แค่ ดันลงนะครับ นี่นะครับ เราจะเปลี่ยนลูกปืน อ่าตัวนี้นะครับผมแล้วก็ ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นลูกปืนเซรามิกที่ผมซื้อมานะครับผมกึ่งเซรามิกนะครับผม อ่ารายละเอียดนะครับผมตามตามเคยนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นแปะไว้ให้ด้านตรงนี้นะครับ เพราะว่าผมจำผมเองก็จำขนาดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ราคาลูกปืนไว้ให้ด้านล่างด้วยนะครับผมนี่เดี๋ยวเราไปทำการถอดกันเลยนะครับผมไปมาครับทุกคนเดี๋ยวเราจะถอดอ่าลูกปืนฝาข้างก่อนนะครับ วิธีการถอดก็มันจะมีสลัก ตรงนี้นะครับ นี่ เป็นสลัก อ่า เป็นลวดนะครับผมให้เราแกะอันนี้ออกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแกะออกนะครับ อันนี้นะครับต้องค่อนข้างที่จะละเอียดเลยนะครับผมเวลาการถอดก็ควรที่จะแบบ ถอดในที่สว่างหรือว่าที่โล่งกว้างที่สามารถ สามารถเวลาสามารถหาอะไรง่ายๆหาได้ง่ายๆนะครับ เพราะว่าเวลาการถอดต้องเก็บตัวนี้ไว้ให้ดีนะครับ อย่าให้หายเด็ดขาดนะครับ ถ้าหายนี่คืองานงอกเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมจะทำการถอดนะครับ วิธีการถอดก็ง่ายมากนะครับ ก็แค่ ดัดดันมันออกมานะครับ ผมกลัวมันกระเด็นมากเลยนะครับผม เพราะว่าผมเคยถอดแล้วมันมันหลุดกระเด็นหายไปทีหนึ่งแล้ว นี่ครับ ออกออกฝั่งหนึ่งแล้วครับ เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้คีบออกมาดีกว่า นี่นะครับ ผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมนี่ เป็นปิ้นล็อกมันนะครับ เก็บให้ดีนะครับ อย่าให้หายเด็ดขาดนะครับ แล้วก็ทำการถอดลูกปืนตัวนี้ออกขึ้นมานะครับ วิธีการถอดก็ มันก็มีวิธีอยู่นะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ที่ที่ค่อนข้างที่จะเป็นอุปกรณ์ที่ ถูกหลักของมันนะครับ แต่เราไม่มีนะครับ ผมเราก็ ต้องสุ่มเสี่ยง ดึงเอาส้อมนะครับ ดึงทำเป็นตะขอตัวนี้แล้วก็ดึงมันออกมานะครับ ผมเป็นเขาเรียกว่าการประยุกต์นะครับ นี่นะครับ ลูกปืนที่เราได้ ออกมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ผมมันก็จะเทียบเท่ากับ ลูกปืนเซรามิกตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู <coughs> นี่นะครับ ผมขนาดจะเท่ากันนะครับ นี่นะครับ ผมใช้แทนกันได้เลยนะครับ ใส่ไปได้เลยนะครับ ผมลูกปืนกึ่งเซรามิกตัวนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้อง อ่าหยอดน้ำมันนะครับ ผมเพราะว่ามันมีความลื่นของมันอยู่แล้วนะครับ ผม โอเคนะครับ เราก็ทำการ ใส่คืนลงไปนะครับ ผมใส่คืนลงไปได้เลยตรงเบ้านะครับ กดลงไปนะครับ แล้วก็ทำการล็อกใส่ปินล็อกไว้เหมือนเดิมนะครับ ผม ตรงนี้นะครับ ก็นั่นแหละ เวลาการใส่การถอดก็ต้องแบบ ระวังระวังนะครับ ผมเองก็ยังกลัวว่ามันจะกระเด็นหายนะครับ เดี๋ยว ถ้ามุมไหนไม่มองไม่เห็นต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าผมก็กลัวมันกระเด็นหายเหมือนกัน อืม เรียบร้อยนะครับ ผมนี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กล้องก็ไม่ค่อยโฟกัสซะด้วยครับ โอเคนะครับ ผมตัวนี้เสร็จไปแล้วนะครับหนึ่งตัวเก็บนะครับ ผม โอเคมาถึง มาถึงตัวนี้นะครับ ผมเป็นเป็นลูกปืน ตรงฟรีสปูลนะครับ ผม อ่า วิธีการถอดนะครับ มันก็จะมีอุปกรณ์ในการถอดนะครับ ผมอันนี้ผมก็ไปทำการซื้อมานะครับ สั่งมาจากจากแอปส้มนะครับ ผม ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นลูกปืนหรือว่าอุปกรณ์การถอดนะครับ สลัก แกนสปูลนะครับ ผมนี่มันก็จะเป็น รูปทรงมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ผมเดี๋ยวผมให้ดู มันจะเป็นรูๆแบบนี้นะครับ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแหลมๆนะครับผม นี่ฝั่งหนึ่งมันจะเป็นแหลมๆอย่างนี้นะครับ แหลมๆอย่างนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบทู่ๆแบบนี้นะครับ ตันๆแบบนี้นะครับ วิธีการแกะนะครับ ให้เราเอาด้านที่ ใหญ่นะครับ ผมเสียบลงไปก่อนนะครับ เสียงรบกวนเยอะมากนะครับ ต้องขออภัย นี่นะครับ ดันเข้าไปก่อนเป็นเกลียวนะครับ ผม แล้วก็มันจะมีสองฝั่งนะครับ เอาด้านกลมนะครับ ผมลงด้านล่างนะครับ วางสลัก ให้ตรงนะครับ เล็งให้ตรงนะครับ ผม เพราะว่า ถ้าเราเล็งไม่ตรง อ่า เวลาเราอัดเกลียวเข้าไปนะครับ มันจะทำให้คดได้นะครับ ผม วิธีการก็ ไขเข้าไปเลยครับ ดันเข้าไป นี่ครับ เมื่อสุดสุดสุดแล้วนะครับ ผม เราให้เราคลายออกนะครับ กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามุมไหนไม่ค่อยโฟกัสต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วเราก็ใช้ด้านเล็กนะครับ ผมไขเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะให้ไปดันแกนสปูน เอ้ย แกนตัวล็อก ลูกปืนนะครับ ผมออกนะครับ ผม ก็ต้องเล็งให้ดีนะครับ เวลาการแทงเข้าไปนะครับ ว่าถ้าสมมุติว่าเราแทงพลาดนะครับ ผม แกนมันก็จะเบี้ยวนะครับ ผม ทำให้เราเสียอุปกรณ์ชิ้นนี้ไปนะครับ ออกแล้วนะครับ เรียบร้อย อุ้ย นี่นะครับ สลัก สลักมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ สลักอย่าให้หายนะครับ ชิ้นนี้ก็อย่าให้หายเลยนะครับ ผม แล้วเราก็ถอดลูกปืนเก่าออกนะครับ เรียบร้อยนะครับ ผม เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะครับ นี่นะครับ ลูกปืนใหม่กับลูกปืนเก่านะครับ ขนาดเท่ากัน เป๊ะๆนะครับ ผมใส่แทนกันได้เลยนะครับ ผม ก็ใส่ลงไป นะครับ ไม่ต้องหยอดน้ำมันนะครับ เหมือนเคยนะครับ แล้วก็เอาสลักใส่เข้าไปนะครับ วิธีการใส่สลักกลับคืนนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้ ด้านใหญ่ก่อนเนาะทุกคน ใช้ด้านใหญ่ก่อนนะครับ วิธีการใส่สลักตัวเวลาวิธีการใส่สลักเนี่ยก็คือเราไม่ต้องใช้ด้านเล็กละเราจะใช้แต่ด้านใหญ่นะครับดันให้ดันให้สลักเข้าไปในแกนนะครับผม แล้วก็เอาแค่พอกึ่งกลางนะครับไม่ต้อง ให้สุดนะครับดูดูแค่ว่าแกนกึ่งกลางหรือไม่นะครับถ้ายังไม่ก็ดันเข้าไปอีก ก็ถอดดูได้นะครับ นี่นะครับ เรียบร้อย เห็นไหมท่านผู้ชมทุกคน กล้องก็ไม่ค่อยโฟกัส นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับผม เอาแค่ว่าให้มันกึ่งกลางนะครับผม นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ มันจะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับผม แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แค่นี้เราก็ทำการประกอบ ประกอบเข้าเลยครับ เดี๋ยวผมจะไปประกอบให้ท่านผู้ชมได้ได้ดูนะครับ ว่าความแตกต่างระหว่างใส่กับไม่ใส่นี่มันจะ ลื่นขนาดไหนนะครับ มาครับ เดี๋ยวเราลองไปประกอบใส่เลยนะครับ ผมง่ายๆก็ใส่ตามเดิมไปเลยนะครับผม อันนี้ปิดเม็ดลาไว้หมดแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดู นะครับ การที่เราหมุนนะครับ ว่ามันจะลื่น อันปกติมันก็ลื่นอยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมปรับให้มันคอนสปูลมันหลวม แล้วก็ปรับฝั่งนี้ให้เป็นมิลแล้วนะครับ ผมเรียบร้อย ก็คือ เราไม่ได้ปรับค่าอะไรตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้ว เราก็คือปรับให้มันเป็นมิลตั้งแต่เราเริ่มอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ปรับคอนสปูลให้มันหลวมๆอยู่แล้ว แล้วเราแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาดูความลื่นนะครับผม โอเค นี่นะครับผม เดี๋ยวเราลองหมุนนะครับ ว่ามันจะลื่นใช่ไหม ลูกปืนเซรามิกมันก็น่าจะมีเสียงนะครับ ผมมีเสียงแค่ๆนิดหนึ่งนะครับ มันอาจจะกวนใจสำหรับบางคนนะครับ ที่ไม่ชอบเสียงก็ เราไม่ว่ากันนะครับ ผมสำหรับคนที่อยากใส่ก็ใส่สำหรับคนที่ยังไม่อยากใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดิมๆมันก็โรงงานมันก็จะลื่นอยู่แล้วนะครับ ผมอันนี้เราก็อุตริไปใส่นะครับ ผมเดี๋ยวเราลองไมค์กด free spool ดูนะครับ ผม สัมผัสแรกมันก็มีความลื่นนะครับ ลื่นแน่นอนนะครับ ผม เดี๋ยวเราลองไปกด free spool ดูนะ นี่นะครับ ความลื่นเห็นได้ชัดนะครับ ลองนะครับผม ลองเอาคลิปนี้นะครับ ผมไปเทียบกับคลิปที่ผมรีวิวรอกนะครับ คลิปที่ผมรีวิวรอกผมก็หมุนให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ แล้วก็กด free spool ให้ท่านท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ลองดูคลิปนี้แล้วก็เอาเปิดคลิปนั้นเทียบดูก็ได้นะครับ ผมระหว่างความลื่นนะครับ ผมว่ามันแตกต่างหรือว่ามันเปลี่ยนไปแค่ไหนนะครับ นี่นะครับผมนี่ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนลูกปืนนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะขึ้นมาให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ด้านล่าง นะครับผมแล้วก็ลิงก์นะครับผมอยู่ใต้คลิปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นลิงก์ลูกปืนหรือว่าลิงก์อุปกรณ์การถอดอะไรก็แล้วแต่นะครับผมวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมมาบอกมาบอกประมาณเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องน้าเกมคนชอบตกปลาด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ชอบคลิปนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ